ไจ ชานมของอินเดีย วัฒนธรรมการดื่มชาเรียกว่าแทบจะอยู่ในสายเลือดของคนอินเดีย คนที่นี่นิยมดื่มชามากกว่ากาแฟเสียอีก คนอินเดียเรียกเครื่องดื่มประเภทนี้ว่า ไจ ใกล้เคียงกับคำว่าชาในภาษาจีน บ้างก็เรียกว่ามัสซาลาไจ เนื่องเพราะว่าชาที่นี่มีรสเข้มข้นจากการผสมเครื่องเทศปรุงรสให้เผ็ดร้อน ซึ่งมัสซาลาเป็นภาษาฮินดีแปลว่าเครื่องเทศ ในอินเดียหาซื้อไจได้ง่ายดายมาก ตามริมถนนมีร้านจำหน่ายชาขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วไป ราคาก็ถูกมากทีเดียว แก้วละประมาณ สามถึงห้า รูปี บางเจ้าก็ขายแพงขึ้น ถ้าเป็นบนรถไฟหรือในสถานีต่างๆ ก็จะมีราคาประมาณ ห้าถึงสิบ รูปี ส่วนผสมพื้นฐานในไจมักจะได้แก่อบเชย กานพลู พริกไทย กระวาน และขิง เป็นต้น บ้างก็ผสมรวมกันหลายอย่าง บ้างก็ใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง และมีทั้งชาดำเพรียวๆ หรือชานม แต่ชานมนิยมกันมากกว่า และมีขายโดยทั่วไป การปรุงไจไม่ยากอะไรเลย แค่นำใบชามาต้มให้เดือด แล้วผสมนม น้ำตาล และเครื่องเทศดังกล่าวข้างต้น เลือกเติมได้ตามใจชอบ ต้มให้เดือดสักพักแล้วกรองใส่แก้วรับประทานแบบร้อน หรือจะผสมน้ำแข็งดื่มแบบเย็นๆก็ไม่เลวนะ ส่วนผสมดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้ชานมหรือไจ หรือมัสลาไจของอินเดียมีรสเข้มข้นและเผ็ดร้อนดีนักแล ดื่มแล้วคงทำให้คึกคักหายง่วงกัน และที่อินเดียเขาจะมีช่วงพักเบรกสำหรับทานไจกันด้วย รวมทั้งการประชุมสัมมนาต่างๆก็นิยมเบรกกันด้วยไจเช่นกัน ไจจึงเป็นเครื่องดื่มที่นิยมกันอย่างกว้างขวางในอินเดีย